รางวัลมูลค่า สามพัน บาทพร้อมด้วยถ้วยรางวัล แหมสายตาส่งมาขนาดนี้ ก็ต้องใช่แหละเนาะตกเป็นของน้อง
ไปค่ะเดินทาง เดี๋ยวรอ blocking เวทีกันนะคะ เดี๋ยวไปแต่งหน้าต่อ
เอาละค่ะเรามาฟังคอมเมนต์กันเลยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะอาจารย์กิตขาเซ็กซี่ไหมคะ
ตรงนี้เป็นคำจำกัดความว่า กินศิลปินเป็นอาหาร อ่าเรียกว่ากินกินข้าวแล้วก็นั่งดูดูคลิปไปด้วยแล้วก็ทำหน้าไปด้วยอะไรเงี้ยนะครับ อยากให้เต้นลายกว้างกว่านี้นิดนึงแล้วก็ตอนที่มันมันหนักอะครับเราใส่แรงกว่านี้นิดนึงนะครับมันก็เลยรู้สึกว่ามันท่ามันจะเท่ากันไปนิดหน่อยนะครับแต่ว่าเรื่อง feeling เนี่ยอย่างที่บอกว่าเราเอาศิลปินเนี่ยปั่นปั่นแล้วก็กินคลุกข้าว โอเคสุดยอดเลยครับขอบคุณครับ
แหมสายตาส่งมาขนาดนี้ ก็ต้องใช่แหละเนาะตกเป็นของน้อง ได้รองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะคะหรือที่สองนั่นเองนะคะ โอ้คว้ารางวัลพี่น้องๆมานี่
Chili, chili. Tastes like chili. Philly, dilly. Tastes like chili, chili. Philly, dilly, dilly, dilly. Tastes like chili. Philly, dilly. Tastes like chili.
ขอบคุณนะคะ
Dilly, dilly, dilly.